คนทราบมายกควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งตำตาปิบปิบ น้องอายุหกสิบ เจ็ดสิบตัวน้องยังสวย
ไปมุมนั่นก็บ่เห็น มามุมนี่เบิ่งเห็นบ่ นี่มาหมองนี่ก็บ่เห็น ก็ได้ยินแต่เสียงเนาะ อยู่ซ้าย
ไปมาทางพี่
โอ้
ไปมาไปมาทางพี่
จักแล้วค่อยไปแล้วหันก็บ่เห็นเจ้าสร้างเวียกยังอยู่ขึ้นนานขึ้นเถอะ
ไปซองอยู่ใช่
ต้องอยู่หันแล้ว
เราจอบบนทางนี้เลยเนาะ สมือมีสองหู
โอ้
มือนี้เวทีคงไม่ต้องแปลมาเองมีสามหูคน
สามหู
แล้วก็หูทั้งหลังบนลูก
เจ้าถนัดหูใดบัดนี้
ไฟกระทัดหูนี่แล้วเขาเรียกเอาอยู่
บ่เป็นหยังคือถนัดหูนี่
ซ่อมมึงอยู่ในหัวหน้า
เป็นหยัง
มาน้องๆหางเคียงเออน้องๆน้องหางเคียงบนคนนี้ก็บูหักขึ้นมา
เออดึกดื้อ เออ
เครื่องคนนี้ก็บูหักขึ้นมา เฝ้าเนี่ยผู้เฝ้าเนี่ยก็บูขึ้นมาเลย
พอได้กินน้ำหอม
สังเจ้าก็ยิกเอาเลย
บ่
มันจะน้ำมันยิกสวงเอารถยิกตั้งหัวมันเถอะ
บ่
มันได้หอมได้กินเยอะ
เออ
หากินซ้ำใจขาดฉันเนาะแม่เนาะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
แม่นแล้ว
แป้งว่าเขาไผ่ออกไผ่ดอกนอกแม่เนาะ
ถูกแล้ว
ผู้ใดท่าหลายผู้ใดงามหลายแป้ง
แม่น
ผู้ใดท่าน้อยผู้ใดงามน้อย ผู้ใดผู้ท่านในท่ากับผู้ท่านในงามทั้งเวทีนี่ จังใดเขาก็งามกว่าผู้บางคนแต่แล้วกันเลยบ่ดี
ท่าหน่อยงามหน่อย
ตาดอยงามดอย
ท่าหลายงามหลาย
ตาหลายงามหลาย
เอาจากสีอ้าย
อาจจะไหนพอ
ให้ท่าน้ำแน่อุ้ย
พุ่นยุกตามาคุณแม่พุ่นบ่อึดดอก แตกได้สุมือเอารถอยู่รถตู้เครื่องสอบปุ๋ยหุ่น
โอ้ยม่วนนั่นท่าแล้วมันบ่งาม
ไปท่าอยู่หุ่นโอ้ยกูยังท่าเอาเครื่องปองเลยดีกว่า
เอา
โอ้ยของบ่ได้ซื้อเนาะ
เอาของฟรีสมบัติ
ก็ท่าเบิดมือเนี่ย
ของสื่อล่ะ
เบิดมือก็บ่กิน
ว่า
มันจะขาดต้อง สร้าง เมืองไทยแม่ต้น เจ้าจะ
เดี๋ยวสิบ่าวไปใส่เดี๋ยวบ่แจกง่ายได้หรอก ท่าแปลกก็เนี่ยเจ้าขึ้นมาผู้สาวกรีดหมดเลย
ไอ้ผู้สาวแห้งหลายเลย
เป็นน้ำ เป็นน้ำข่อยบ่ได้ท่าแปลก
ยังมาหมานไผ่หมานมั่นกันยังว่าพลาไผ่พลามั่นตัว
แม่นบ่อายอัตถะเลย
เอาอีกเลยเพิ่น ผมเว้นกับผู้สาวกินกับงามลืนกันนั่นแหละ เฮ้ยแต่ละวันเป็นพันหุ่น มื่อนี้ให้งามกลัวได้ไหมเนาะ
โอ้ยผม
ผู้สาวแห้งหลายจะมันหยาดกันแน่ความงามนี่สร้างเป็นตะคอนนี่มันหยาดกันลืนนี่ นะจะมามุปเจริญนี่ละ
เออ
ถามแม่สักวันนี่ แม่จะว่าข่อยงามบ่แม่ โอ้ยนั่นแล้วนั่นแหละอีแม่ สาธุอีแม่ แม่นมูเจ้าตาถึงเนาะ ขอบคุณด้วยแม่เด้อขึ้นว่าหมอแค่นี่งามกูบุรับผู้ชายไอ้แม่ข่อยอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกินข้าวแซ่บแซ่บถือเลขดูดูด้วยแม่เด้อข้าผู้ใดปรบมือนำนำไม่ตึกสุงวดสุงวดสุวิกสุวิกสาธุเอาขอเสียงปรบมือในแม่บาดเออ
ปาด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 
สาธุให้ถึกอีหลีเด้อแม่เด้อให้ถึกรางวัลที่หนึ่งคนละครับผู้ให้รางวัลแห่งถือรางวัลที่หนึ่งเด้อครับเด้อครับขอบคุณครับถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเด้อยังเชลาจากสามโตเข่งเข่งผู้ตบมือไว้ไว้นำนำจังซี่
เออผู้ว่า
ผู้ใดปรบมือที่ซาซาห้างห้างไก่ถือเชียงห้างละเลขก็ได้
เอาผู้ว่าท่านได้ตบแล้ววันนี้
บ่ถือดอกงวดนี้
ตบก่อนสัตว์ลืมตบ
ผู้จะถืองวดนะเอาฝากเนี่ยกูให้ฝากเนี่ยฝากหัวนายผมผมเนี่ย
เอาว่าได้ตบซะบ่
ผมก็ยังถือคือกัน
บ่เอาตบ <laughs> บ่จะยังบัดนี้โอ้สิทำงาน
โอ้ยขันฟ้าของเป่าซะก็จะบ่เป่าซ้ำซะดอกกันฟ้าก็ได้ก็แห้งฟ้าก็เจ้าคุณอย่างหัวหน้าคอยให้
แม่นหลายหมู่เจ้าคุ้มเราหลายเห็นว่าเราเริ่มเปิดหนไหมอย่าคุ้มเราเลยแม่เห็นว่าเห็นจักก็บ่ถือบัดนี้
เจ้าว่าเจ้าก่อยหัวหน้าคนจะได้ก่อน
ผู้ฟังเห็นฝ้าวพะโลพะโลน <laughs> นานเห็นบ่ล่ะโอ้ย
โอ้ได้ถูกเอาเอา เฮ้ยเอามาถุง
นี่เด้เอาซี่เข้าไปอ่านั่น <laughs> เฮ้ยเอิ้นพ่อใหญ่สิกินบ่เนาะบัดนี้น้ำ
มันแม่นของจริงมึงเอาเฮ้ยว่าตายว่าตายมาสร้างดื้อแท้ๆก็ได้ผมก็ได้แกล้งว่าครับผมครับอันนี้น้ำปลอมน้ำปลอมบอกโอ้ผมมาน้ำปลอม
มีน้ำแท้กับน้ำปลอม <laughs> ให้เบิดเลยบ่
เอาบนนี่นะเพิ่น
เอ้ยหมู่เจ้าสิกินหยังบ่ได้ให้เราเบิดล่ะ
ตั้งบนนี้สักวัน
อย่ามาตั้งนี่เด้อก็หลงม่วนป่า
เออ <laughs>